ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ร้านพรทวีนะครับ เราจะพาคุณเข้าสู่ร้านพรทวีนะครับ นี่คือบรรยากาศด้านหน้า หน้าร้านนะครับ ร้านค้าของเรานะครับ สินค้าครบขายของได้กำไรนะครับ ดูบรรยากาศหน้าร้านนะครับ เรามีสินค้าหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าบริโภค อุปโภค หรือเครื่องใช้ในครัวเรือนนะครับ เรามีทุกอย่างนะครับ ดูนะครับ
อะไรเนี่ย
เรามีสินค้ามากมายนะครับ อันนี้จะเป็นโซน น้ำดื่มนะครับ ครับ ร้าน เราใหญ่ OR เทียบกับระดับห้างนะครับของเรานะครับ ดูนะครับ ครับ อันนี้จะเป็นโซนเครื่องดื่มนะครับ สินค้าเรามีทุกอย่างนะครับ ไว้บริการท่าน ไม่ว่าจะเป็น เครื่องดื่มชูกำลังนม กาแฟ นะดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล็อกอันนี้ล็อกกาแฟนะครับ ขนมนะครับ อันนี้ล็อกขนมนะครับ เรามีสินค้า ครบทุกอย่างครับที่คุณต้องการนะครับ อันนี้จะเป็นล็อก เครื่องใช้ในครัวเรือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุง ดูนะครับ ล็อกนี้เป็นเครื่องปรุง เราจัดร้านแบบสะอาดสินค้าไม่มีวันหมดอายุนะครับ สินค้าใหม่สดตลอดนะครับ ออกจากโรงงานดุน หมัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับ ดูนะครับ อันนี้จะเป็น นี่นะครับ ด้านนี้จะเป็นพวก ของแห้งนะครับ แชมพูยาสระผมสบู่ยาอมโบตันยาสีฟันคอเกตนะครับ ดูนะครับ ครับฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมแวะเข้ามาชมนะครับ ครับขอบคุณครับ